หรือสิ่งกีดขวาง ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
เดือน บ่ได้
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
เก็บบัว
ใช่
เนี่ย
อ๋อ
ไอ้รูเนี้ย
อืม
กระเดาะที่ยังไม่บานเนี่ยอายุ5 กันเดือน
แล้วมัน
<laughs>
อะไรเพื่อมันได้สองรุ่นนะ โอ้
ซึ่งทุเรียนเนี่ยมัน20เหล็กไอ้20ต้นต่อราย เนี่ย
อืมอืม
พอเท้าก็3เที่ยวบิน
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
3เที่ยวบินเป็นคนฟรี15เหล็ก
ล็อกแฮนด์
อืม
ต่อรายนี่
ให้แน่นหนาเพื่อ
อืม
ใจอยู่
ป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
อนุหลาย 19ตอน
ยาเหลือ น้ำยาเหลืออีกสี่
ไปตีตัก ตอนนี้ก็3-4 ลูกตอนนี้ก็2 ลูก ประมาณ15 ต้น
อืม
15 ต้น
กินมากับ โอ้โหมันลงอยู่นัดตอนนั้น
<laughs>
รวมได้ละรู้นะนะ
มันก็ อย่างหน่อยก็รู้ละ4 โลนะ4 โลละ5
นั่นนะ
โล โลละพันตอนนี้
โอ้ได้พ้นเลย
โล200 ยก
โอ้ ได้ราคามันลงลงมามันลงมานะ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off สิ่งกีดขวาง เปิดใช้งานการมองเห็น
ลงมาดูเราลงเองได้มั้ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
มันลองสมมุติเลยลองเอง
ได้ตรวจสอบนู้นตรวจสอบนี้กว่าจะลงได้
อ่า เออสมมุติเลย อ่า แต่รันเวย์ก่อน ไอ้ลองไปออโต้เยอะนี่
ลอง อะไรอยู่นั่นแหละตรวจสอบบางทีกลางค้างมีอะไรมั้ง
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่าง
เออ
ใช่ป่ะ
ระมัดระวัง ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
หมดไปสองเดียวเหลือ50 ซอง
อ๋อแต่ที่เที่ยววันนี้กัน
ได้สามเดียว
สามเที่ยว
ก็เหลือ30เราพอแต่ว่า ใช้เบ็ด น้อยกว่า30โอกาสเบ็ดบวมเยอะ
อืม แต่ดีกว่าดีมันใช้ได้ถึง20นะแต่ว่าหญิงชายน้อยอะดี
ยังเกี่ยวลำลาไส้อยู่
อืม
เดี๋ยวจบ
ก็เลย นี่มันเหลือเป็นดอลลาร์ไหม
นี่เป็นลูกเล็ก
อ๋อ
สั่ง ดอกสั่งลูกสารพัดรุ่นไปนี่
เออ เราเดินได้กินลาไปนี่
นี่ก็นับไป3 เดือน
3 เดือนนะ
มีตัวนะ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
อ๋อ อ๋อ
เอา
อันนี้ตัวไม่ล้ำไหมนี่
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่าง
ฮะ
ตัวนี้ตี30
ตัวนี้เยอะกว่าเดิมมั้ยนะ
อย่า
การเขียนสิ่งกีดขวางฉุกเฉินเลื่อนใต้ไปด้านหลังเพื่อยกเลิกบินด้วยความระมัดระวัง
มาจากกรุงเทพเหรอ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
ไปเที่ยว
มาจากกรุงเทพ
อืม ได้กี่ตอนนะตี
ฮะ
ขึ้นทีได้กี่ตอนนะขึ้นเป็นที
ตอนนั้นนี่ก็อยู่เราเจ็ด
จะตอน
จ้ะ ไม่แล้วแต่เรา
เออ
ถ้า ต้องการให้แบบว่าชุมๆก็บางทีก็อาจจะเลือกทางต้น
อ๋อ5 ตอน
<laughs> บินแบบนวลแล้วแต่
อันนี้ 20 ลิตรนะ
บิน
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
30
30นะตัวก้อน20นะ
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อ
แล้วก็ 20
เออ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 
ป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
แต่ตัวก้อนไม่ได้แหละ
ยัง
โอ้ บินทีเดียวขู่ไหมนะได้ไหม
ไม่ทาเล้ง
บินขู่ได้ไหม
ได้ <laughs> ปกติก็บินอยู่3ตัววันนี้รู้น้องไม่อยู่เลยบินลำเดียว
อ๋อ
มีอยู่ 3 ลำเลยมี2ลำ
เออลำนี้มาท่าด้วย ลำนี้มาท่าด้วยลำนี้เจอด้วยนี่ใหญ่สุดแล้วนะ
ใช่ใหญ่สุดตอนนี้
โคเซโอเซตัวนี้โคเซ
30 ลิตรรุ่นนี้ 2ตัวแล้วก็20
เออ
ลิตรตัวนึง
อ๋อบิน3 ตัวเลย
วันนี้ไป วันนี้ไปไทยทำแผนที่ RTK ให้ลูกค้าที่ศรีรัตน์
อืม
ตัวนี้เป็นเหมือนกัน แต่ว่าก็คนจะบินแบบ RTK กูไม่ชอบ
เป็นเพื่อบินแบบนั้น
บิน RTK นี่คือ คนบินไม่ต้องควบคุม มันบินก็มันเองไปพ้นเองบินไปถึงต้นนึงมันก็พ้นเส้นมันก็ปิดก๊อกมันเองแล้วบินไปให้ต้น
อ๋อ อ๋อจักรดิ เออ
แล้วก็พ้น
เดี๋ยวพอมันหมดนะหมดน้ำยา
มันก็กลับมาที่มันขึ้น
กลับเองมันนะโอ้วันนั้นได้ด้วยไม่เหนื่อย
ใช่ ใช่ฮะ
ไม่เหนื่อยวันนั้นนะ
ไม่สะใจกูบินตามอาการต้องเอาตอนนี้เอามันแต่ยอดอ่อนหรือว่ามีแมงกินเยอะกูก็ใส่น้ำย่อย
อืม อืม อืม
พอนู้นมันจะต้นบินต้นเท่ากันหมด
อ๋อ
ถ้ากำหนดว่าต้นละลิตรก็1 ลิตร
อืม
มาแล้วก็กูมาตอนไหนใจหยอดอ้อนมือมานู่น
อืม
เสียงต่อการลงรวงกูก็ใส่น้ำย่อยไป
อ๋ออ๋อ ขนาดแล้ว
เดี๋ยวนี้มันบินได้ตามระบบ บินแมนนวลมาถึงบิน
เออ เออ
อะไรบินกลุ่มแปลง
เออ
บินกลุ่มแปลงมันก็เมื่อก็บินหนาขาวคือมันบินถูกตารางนิ้วของแปลง
เออ เออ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 
ปูพรม อันนั้นก็ไม่ต้องควบคุมเหมือนกันมันบินเอง
เออ
แต่ก็บิน RTK
ปั่นนานนะมึงไม่เหนื่อย
<laughs>
ไม่เหนื่อยวันนั้นนะ
ส่วนเยอะๆแต่ว่าผมมันถึงไงนะก็บินกลุ่มแปลงได้
อืม
แต่ของกูมันนำยาไปเสียเยอะแต่กลุ่มแปลงมันเสีย
อืม
มันเสียไปประมาณ 70%
เจาะราตอนมันดีกว่านะ
จออะไรตอน
อืม
นี่ก็เหนื่อยก็เลยยืนแต่มือก็แก๊กก็แก๊ก
นั่น
<laughs>
เออ
บอกส่วนเรียนแต่ปังงาถึงไปย้ายบ้างได้ สุขภาพเบ็ด
อืมเต็ม
ชาติมา98ครั้งแล้วเนี่ย
อืม อันนี้ได้ก้อนกี่นาทีอะ
ถ้าเราใส่น้ำ30 ลิตร เบ็ดก้อนนึงก็ขึ้นไปบินพอน้ำหมดก็เบ็ดหมดเหลือ 30% ลงมาชาร์จไหมแต่กูจะผลใส่ทีละ15 ลิตร
อ๋อ
สามเบ็ดก้อนได้ขึ้นบิน3เดียวได้45 ลิตร
อ๋อ
เราใช้ไปเดี๋ยวกูใช้อยู่ 16.77 ลิตร
อืม
14.77
อ๋อเราใช้มาเต็มมันนะ
ก็
อ๋อได้สามรอบ
มันก็จะใช้เวลาประมาณ3 นาทีหมดเนี่ย
อืม
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off.
ลมเย็นดีไว้ย
การใช้งานการสเปรย์ การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินกำลังดำเนินการยกก้านควบคุมไปทางซ้าย
ก็ 100%
เพื่อยกเลิกบินอย่างระมัดระวัง
พอไป 15 ลิตร เหลือ80%
อ๋อกินไป 20%
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
อืม
<laughs> แต่ได้15ลิตรทีเดียวหมด
อืม
ได้แค่30ลิตรแล้วก็ หมดเบ็ด
อืม
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
ถ้าเราเพิ่มทั้งเลยไม่ได้บินไม่รอดนะ
เบ็ดมาไม่อยู่
อ๋อ
เนี่ยT40มาออกมาในจีนเมื่อ กลางปีที่แล้ว
อืม
แต่ยังไม่นำเข้ามาในไทย
อืม
40 40ลิตร
อันนั้นได้กี่ลิตรนะที่รู้
40ลิตร
อืม
พอ
เท่าไหร่ตอนนั้นนะ ขาวตัวเล็กสองตัวนะ
เรามาไม่ที่40กับที่20ตอนนี้ยังขายในจีนอยู่
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
อืมอืม
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off สิ่งกีด
อันนี้คุมได้ไกลทุกกิโลอะ
เปิดใช้งานการสเปรย์
โลครึ่ง
โลครึ่งนะ นี่ก็บินไปโลครึ่งไหม
ความสูง100 เมตร
เคยบินไหม
เฮ้ย
โลครึ่งนะ
ไม่
มันกลับเองไหม
ครับ
อืม
ใช้งานการบิน
เออ
ถ้า ต้องการให้แบบว่าชุมๆก็บางทีก็อาจจะเลือกทางต้น
อ๋อ5 ตอน
<laughs> บินแบบนวลแล้วแต่
อันนี้ 20 ลิตรนะ
บิน
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
30
30นะตัวก้อน20นะ
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อ
แล้วก็ 20
เออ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 
ป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
แต่ตัวก้อนไม่ได้แหละ
ยัง
โอ้ บินทีเดียวขู่ไหมนะได้ไหม
มันจะเล้ง
บินขู่ได้ไหม
ได้ <laughs> ปกติก็บินอยู่3ตัววันนี้รู้น้องไม่อยู่เลยบินลำเดียว
<laughs> อ๋อ
มีอยู่ 3 ลำมีสองลำ
เออลำนี้มาท่าด้วย ลำนี้มาท่าด้วยลำนี้ย่อยด้วยนี่ใหญ่สุดแล้วนะ
ใช่ใหญ่สุดตอนนี้
โคเซโอเซตัวนี้โคเซ
30 ลิตรรุ่นนี้ 2ตัวแล้วก็20
โอ้
ลิตรตัวนึง
อ๋อบิน3 ตัวเลย
วันนี้ไป วันนี้ไปไทยทำแผนที่ RTK ให้ลูกค้าที่ศรีรัตน์
อืม
ตัวนี้เป็นเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะบินแบบ RTK กูไม่ชอบ
เพื่อบินแบบนั้น
บิน RTK นี่คือ คนบินไม่ต้องควบคุม มันบินก็มันเองไปพ้นเองบินไปถึงต้นนึงมันก็พ้นเส้นมันก็ปิดก๊อกมันเองแหละบินไปให้ต้น
อ๋อ ออกจากอะไร เออ
แล้วก็พ้น
เดี๋ยวพอมันหมดละหมดลำยา
มันก็กลับมาที่มันขึ้น
กลับเองมันนะโอ้วันนั้นนะด้วยไม่เหนื่อย
ใช่ ใช่นะ
ไม่เหนื่อยวันนั้นนะ
ไม่สะใจกูบินตาบาการต้องมาเอาตอนนี้เอามันแต่ยอดอ่อนหรือว่ามีแมงกินเยอะกูก็ใส่น้ำย่อย
<laughs> อืม อืม อืม
พอนู้นมันจะต้นบินต้นเท่ากันหมด
อ๋อ
ถ้ากำหนดว่าต้นละลิตรก็1 ลิตร
อืม
มาแล้วก็กูมาตอนไหนใจหยอดอ้อนมือปนู่น
อืม
เสี่ยงต่อการลงรวงกูก็ใส่น้ำย่อยไป
อ๋ออ๋อ ขนาดแล้ว
เดี๋ยวนี้มันบินได้ตามระบบ บินแมนนวลมาถึงบิน
เออ
อะไรบินกลุ่มแปลง
เออ เออ
บินกลุ่มแปลงมันก็เมื่อบินหนาขาวคือมันบินถูกตารางนิ้วของแปลง
เออ เออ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 
ปูพรม อันนั้นก็ไม่ต้องควบคุมเหมือนกันมันบินเอง
เออ
แต่ก็บิน RTK
ปั่นนานะมึงไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยปั่นนานะ
ตาส่วนเยอะๆที่ว่าผมมันถึงไงเนี่ยก็บินกลุ่มแปลงได้
อืม
แต่ของกูนี่มันน้ำยาไปเสียเยอะแต่กลุ่มแปลงมันเสีย
อืม
มันเสียไปประมาณ 70%
เจาะราวตอนมันดีกว่านะ
ตัวอะไรตัว
อืม
นี่ก็เหนื่อยก็เลยยืนแต่มือก็แก๊กก็แก๊ก
นั่น เออ
บอกส่วนเรียนแต่ปังงาถึงไปย้ายบ้างได้